เอาละวันนี้เราก็เอารถ TT มา set up ที่ Four Heavens นะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำดีกว่านะครับ Four Heavens นะครับก็เป็นทั้งร้านกาแฟมี service จักรยานนะครับ แล้วก็มี เรื่องของการเห็นบอกมีให้รับฝากจักรยานด้วยนะ แล้วก็จะมีเรื่องของ fitting ต่างๆนะครับ มีแล้วก็มีพวก FTP test ต่างๆ VO2 max test ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ วันนี้ก็มาเรียกน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็วางแผนว่าจะ เริ่มซ้อมเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็ได้คุยกับพี่ยอดนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของโปรแกรมการฝึกซ้อม แล้วก็การ test แบบเบื้องต้นนะครับ ว่าทำยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เลยเอามา ให้ดูแบบคร่าวๆก่อน เพราะว่าเราก็กำลังเริ่ม set up เจ้ารถ TT นะครับ เพราะมีโปรแกรมอยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้าง เผื่อจะไปลองบอกว่าแข่งโปรแกรมที่เป็น time trial นะครับ ก็น่าสนใจดีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เอามาดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน แล้วรถที่เราใช้ก็คันนี้แหละครับ ก็จะเป็นเจ้า P5 Cervelo คันนี้แหละครับผม แล้วก็สำหรับร้านนี้นะครับก็อยู่แค่ประมาณ 2 กิโลนะครับ ใกล้ๆสกายเลน ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะ
จริงๆจริงฮีโร่เขาก็มี fitting แต่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยจัดร้าน
วันนี้ทีมคมๆนะครับ อย่างที่บอก เอารถมา set up เอาละข้างบนนะครับก็ นอกจากเก็บจักรยานแล้วก็จะมี fitting ก็จะมี fitting หลายแบบ ก็จะมีในเรื่องของการแบบโปรแกรมฝึกซ้อมก็มีนะครับที่นี่แล้วก็เป็นพวกแบบ FTP test VO2 max test ด้วยนะ เอาล่ะเราไปดูรถเราดีกว่า โอเค set up เรียบร้อย เจ้า P5 นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปลองที่ Skylane กัน เย้ เป็นไงบ้าง TT เอ้ย รถไต โอเคฮะ ยังไม่ได้ลอง <laughs> เดี๋ยวรู้ อ้าว แม่วันนี้มาทำอะไร
วันนี้ทุกคนจะมา test TT กัน
มาเล่น test รถ TT รถไตกันนะครับผม เพราะว่าเรามีโปรแกรมว่าจะไปชิงแชมป์ประเทศไทยกัน วันนี้ก็เอามาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะมีข้อแนะนำอะไรก็ยินดีเลยนะครับ ใครที่เป็นสายแบบว่ารถ time trial นะครับรถไตรนี่ก็ลองแนะนำได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเอาเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับอ๋อแล้วสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนไปซิ่งไหนกันบ้างนะครับ แนะนำกันหน่อย ผมก็คงจะแก่ๆอยู่แถวกรุงเทพเนี่ยแหละครับ ก็น่าจะไปสกายเลนแหละครับ แต่ว่าร้อนเหลือเกินช่วงนี้นะครับก็อาจจะไปเช้านิดหนึ่งไม่ก็เย็นไปเลยเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีโปรแกรมไปปั่นที่ไหนไหมช่วงสงกรานต์นี้ เอาละครับยังไงก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับเจอกันก็อย่าลืมทักทายกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ Happy New Year ไทย สวัสดีครับ